สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ของเย็นจิตพรทีวีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่แปดแล้วนะคะ เดี๋ยวสาวดำก็ได้รับตัวเลขจากพ่อปู่ห้าเจ็ดแปดค่ะ ท่านส่งมาให้หลายวันแล้วนะคะ แต่ว่าสาวดำไม่ ไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ เราตั้งใจจะไปที่ เอ่อจังหวัด อะไรนะ สกล สกลนคร แล้วก็ อะไรล่ะ เอ่อแถวนู้น แถวนู้นก็เรียกจังหวัดอะไรนะจังหวัดอุดรกับจังหวัดสกลนครเนาะแถวที่พ่อปู่ท่านได้ให้ตัวเลขเยอะแยะ หลายพ่อปู่เนาะสาวดำก็ไปก็แต่เวียนหัวมืดหน้าตาลายนะคะ ก็โอ้ย เป็นจังซี่เนาะมันเป็นตลอดบ่เนาะปีนี้วะ เนาะพี่น้องเนาะเอาละสิเป็นหยังก็ยอมรับเป็นหยังก็เป็นนะจ๊ะ เนาะคนบ่เคยไข้บ่เคยป่วย บัดได้ไข้เราจังได๋มาไข้ขยับขย่อยโอ้ย ไข้ไข้ดูพ่อปั่นคนท้องเสียเอาโลด ไข้ขยับขย่อยแม่ค่ะแบบไข้แบบ คือจะไข้กับไข้มาจังซี่นะคือจากเวียนหัวกับเวียนแต่ว่านางบ่ได้คิดเด้มันเวียนขึ้นมาก่อนนี่มันเวียนเวียนน้องเวียนหัวนะ วินนะคะ ได้รับตัวเลขจากพ่อปู่ไชยวานค่ะ พ่อปู่ไชยวานท่านได้เมตตาส่งมาให้แล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจที่ให้กับเย็นจิตพรทีวีค่ะเดี๋ยวนั่งเขียนกันเด้อ วันที่ สิบหกเนาะ วันที่สิบหก วันที่ สิบหกอ่ะ วันที่สิบหก อ่ะ แสนเนาะบัดนี้ วันที่สิบหกปูใชยวานเพิ่นให้มาแล้วเลขงามงามค่ะพี่น้อง นั่งเขียนมากันเด้อเป็น ปูใชยวานมันก็สิมาคู่กับปูวัดป่าอุดรค่ะ ปู วันที่สิบหก วันที่สิบหก สองศูนย์ สองสามค่ะ ไม่ว่าแม่น้ำมึกสิเมื่อระบอนอนี่ อ๋อบ่ต้องให้เขียนซ่าๆค่ะ เขียนซ่าๆน้ำมึก จึงค่อย ไหล เขียนเขียวเขียนเร็วน้ำมึกบ่ไหล เอาผลว่าอีกแล้ว สิบหกกุมภาพันธ์พศสองศูนย์สองสามนะคะ ปูใชยวานค่ะเพิ่นได้เมตตาส่งให้มาแล้วพี่น้อง อืม ปู ปู เอา ปากกานี่มันเมิดแล้วต้นนี่ ปู่ไชยวาน
หน้าตาของบ้านแน่นอนครับว่าหนีไม่พ้นเรื่องสี เราปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าบ้านที่ดูสวยงามและเป็นเอกลักษณ์นอกจากการออกแบบแล้ว สี
ปูใชยวาน กี่ก็คือจังออกดีๆอยู่ละเฮ้ยนำมึกก็ได้ ปูใช้ว่าน วิ่ง วันนี้พ่อปู่เพิ่นให้เลขวิ่งมาพร้อมนะคะ วิ่งบนค่ะ ปู่เพิ่นให้วิ่งมาเด้อมันวันนี้เพิ่นให้วิ่งบน มากอะวิ่ง ปากกาแดงอีก อืม สว่าง เพิ่นให้วิ่งบน แปดเก้าศูนย์ค่ะ ปู่ชวานวิ่งบนแปดเก้าศูนย์ไหนออกดีว่ามันนำมึงอ่า แปดเก้าศูนย์ บน สองตัวบนค่ะเพิ่นให้มาแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคันเพิ่นให้ตัวใดมาเพิ่มอีกก็สาวดำก็มาคันเพิ่นส่งมาให้อีกตัวใดก็ บนนั่นก็สิมาเขียนให้ต่อเนาะค่ะเนาะมื้องวดนี้มื้อนี้เพิ่นสิส่งให้มาเท่านี้ค่ะ บน สาม ก็คือกันเนาะพี่น้องเนาะบางเจ้าก็ว่า ดับ ดับแปดดับสามดับห้าดับ อ่าดับมีดับห้าดับเจ็ดดับแปดดับสามเพิ่นว่า ค่ะไอ เอฟ ซี ไอเพิ่นไอโทรมาบอก เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดสูตรหวยแล้วเพิ่นก็ส่งเลขมาให้สาวดำจับเป็นเลขสามตัวค่ะ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าสามดับขาดแปดดับขาดห้าดับขาดเจ็ดดับขาดเพิ่นว่าน่ะ เนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าดับทั้งสามทั้งแปดทั้งห้าทั้งเจ็ดว่าซั่น ป๊าดโทคือมาดับหลายแต่นางว่า ว่าโทดับปานนั้นสิเหลืออยู่เท่าใดล่ะเหลือหกตัวเฮาก็มาจับสูตรได้ก็แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันสิออกบ่เนาะก็ต่างคนต่างความคิดเนาะค่ะเนาะผู้จังหนึ่งเพิ่นก็ว่าดับขาดบ่มีบ่มีมาให้เห็น อ่าก็เพิ่นโทรมาเพราะว่านางบอกเบอร์โทรศัพท์ของนางอยู่ตลอดเนาะค่ะเนาะศูนย์แปดหนึ่งสามหกเจ็ดสามสองหกเจ็ด นี่เนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็มีเลขปูใชยวานค่ะ ปูใชยวานบัดนี้นางจะเอาเลข นี่ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำเนาะ ปูใชยวานบัดนี้ก็ เอาเลขใส่ให้พ่อแม่พี่น้องนำเพราะว่ามันมีเท่านั้นเนาะค่ะเนาะเอาบัดนี้ เอฟ ซี แคปไว้กันจะ ปู่วัดป่าอุดรค่ะแคปไว้เนาะเอาแคปไว้เนาะหนึ่งสองสามแคปไว้เลยค่ะ วันนี้ก็มีเลขเลขจาก วันนี้ก็มีเลข จากอาจารย์อลิสาค่ะเบิ่งไว้ได้พี่น้อง ค่ะแคปไว้จ้ะ แล้วก็มีเลขปูลึกลับค่ะ แล้วก็เนาะเลขปูลึกลับค่ะ แล้วก็มาเลข พระอาจารย์มีเซนส์ค่ะ ให้สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องเลขเลขปู่ไชยวานมีแปดมีเก้ามีศูนย์ค่ะ แต่เลขพระอาจารย์มีเส้นมีแปดมีเก้าจ้ะ บัดนี้เลขของน้องน้องเก้าจอมบัวใหญ่นี่มีแปดมีเก้าค่ะพี่น้องมีศูนย์คือกันมีเก้ามีแปดมีศูนย์ค่ะ บัดนี้เลขปู่ไชยวานก็มีครบสามตัวเลยค่ะมีแปดมีเก้ามีศูนย์ค่ะ เนาะเอาไปพี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อมักตัวใดก็จัดเอาเลยค่ะ บัดนี้เลขอาจารย์ภาคินก็มี มี มีมีเก้าค่ะ เนาะค่ะเนาะอันนี้ของอาจารย์ภาคินค่ะนั่งให้เบิ่งอันเพราะว่ามันมันไอ้อันตัวเลขมันมีหน่อยคือใบใบละหางสองหางจังซี่ค่ะนั่งก็เลยเอา อ่าใส่ให้ให้มันฮอดให้มันฮอดสิบ สิบเอ็ดสิบสอง เนาะค่ะเนาะ ฮอดสิบเรียกว่าสิบเอ็ดสิบสองอันวิ หรือว่าสิบห้าวิเนาะค่ะเนาะ ตามอ่าช่อง YouTube เพิ่นบอกเนาะอ่าจังซั่นล่ะค่ะพี่น้องเนาะ เข้าใจตามนี้เนาะอันนั้นก็เลยเลยให้ เอามาให้บัดนี้ เอฟ ซี ก็จะได้เบิ่งหลายๆสำนักแล้วก็จะได้จำได้ค่ะว่า อ่าช่อง ช่องสาวดำเพิ่นลง อ่ามีจักปูจักปูเฮาเบิ่งแล้วมันก็จะได้จำไปใน ตาก็ได้เบิ่งจำตัวหนังจำตัวเลขด้วยนำแล้วก็จำ จำคลิปนำเนาะว่าเออคลิปนี้เพิ่นลงหลายสำนักจังซี่ค่ะ บ่แม่นสำนักละละปู่สองปู่นอกจากว่า อ่าเลขของ พ่อปู่ห้าเจ็ดแปดเดี๋ยวนางสิลงคลิปต่อนี่ล่ะค่ะนี่คันคันของพ่อปู่นี่บ่ต้องเอาของปู่ใดเพิ่มเลยเพราะเอาของเพิ่นสามใบสี่ใบค่ะ นี่เนาะของปู่ ปู่ปู่อ่าปู่ห้าเจ็ดแปดเดี๋ยวนางสิเขียนต่อนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมในงวดนี้เนาะ ค่ะขอทุกๆท่านโชคดีเด้อพี่น้องเอ้ยคิดหวังสิ่งใดขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาหวังสิถูกหวยงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ขอให้ท่านถูกเด้อ เจนจิตพรทวีมี เอฟ ซี เพิ่น ให้กำลังแรงใจวันเกิดสาวดำเกิดวันที่สามเด้อค่ะ เอ๊ะวันที่สามหรือที่สี่เนาะเกิดวันที่ วันที่สี่ค่ะเกิดวันที่สี่มีนาค่ะ เกิดวันที่สี่มีนาวันอาทิตย์ค่ะ เกิดวันที่สี่มีนาพศ สองพันห้าร้อย วันอาทิตย์ที่สี่มีนาคมพศสองพันห้าร้อยเกิดเนี่ยค่ะอายุหกสิบหกปีนี้เด้อพี่น้องเด้อ อาตะกี้เพิ่นลงผิดค่ะอันสมัยตะกี้เนาะคนสมัยตะกี้เด็กน้อยเพิ่นเกิดเฮาเกิดแล้วพ่อแม่ยังบ่ทันได้ฟ้าวไปบอกคือจังคนทุกมื้อนี้เนาะทุกมื้อนี้วันเวลา เดือนปีเกิดวันเวลาตรงเป๊ะฮอดเวลาค่ะจักนาทีเป๊ะเลยล่ะทุกมื้อนี้แต่ก่อนหนูว้ายเอาจนแล่นแล่นเด่นได้จังไปแจ้งวันเกิดก็มี นั่งเป็นตอดเป็นย่างจึกจะจิจะเป็นแล้วน่ะ เจ็ดแปด เดือนจังค่อยไปแจ้งเกิดก็มี ตะกี้เพิ่นก็ว่านั่งเกิดวันที่สามกุมภา ห้าร้อยบ่แม่นค่ะนางเกิดวันที่ อ่า ไอ้ไอ้ใบอันใบเกิดนั่นมาฮู้ตอนหลังนี่ค่ะฮู้ตอนที่นางสิไปอังกฤษ ไปประเทศอังกฤษกับบริษัทท็อปไลน์ค่ะ เขาให้ไปเอาใบเกิดที่แท้มาจั่งค่อยมาค้นหาใบเกิดจั่งค่อยฮู้ว่า เพิ่นเอาหนังสือปากกาสีแดงเขียนไว้เลยค่ะ คนโบราณเพิ่นเขียนไว้ เกิดวันที่สี่มีนา สี่มีนาพศห้าร้อย ค่ะก็เลยสาวดำก็เลยถิ่มอันที่ว่าเกิดสามกุมภามาค่ะ ก็ จำไว้ด้วยตัวเองว่าเกิดวันที่สี่มีนาวันอาทิตย์พศสองพันห้าร้อยตะกี้เพิ่นก็ว่าเกิดวันที่สามกุมภาพันธ์วันอาทิตย์มาเนี่ยค่ะ เนาะมันคนเฒ่าคนแก่เฮาอีพ่ออีแม่เฮาสมัยก่อนเพิ่นก็สิบ่ค่อย กระตือรือร้นเด้คนสมัยก่อนเนาะออกมาแล้วก็ต้องเลี้ยงลูกก่อนแล้วใหญ่แล้วพู้นแหล้วจั่งไปบอกเกิด <laughs> ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า